ก็เป็น รางวัลที่ทรงเกียรตินะครับซึ่งได้รับการเสนอชื่อโดย วิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสไปทำงานที่วิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการกีฬาในลักษณะของการไปเป็นผู้บริหารเป็นคณบดีที่วิทยาลัยอยู่ 4 ปี นะครับในช่วง 4 ปีเนี่ยเราก็ มีความพยายามที่จะพัฒนาหลักสูตรนะฮะของวิทยาลัยซึ่งมีอยู่4หลักสูตรด้วยกันซึ่งในการเข้าไป พัฒนาหลักสูตรนั้นก็เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของอะไรซึ่งจะเน้นเรื่องการ รับรองคุณภาพนะฮะแล้วก็เน้นเรื่องของ การที่จะทำให้ลักษณะการศึกษาเป็นลักษณะของ outcome based education นะครับก็เลยได้ไปร่วมกับคณาจารย์ที่วิทยาลัยในการที่จะ พัฒนาหลักสูตรขึ้นมานะครับในส่วนที่ผมเข้าไป ลงไปจนกระทั่งมีบทบาทเป็น ผู้สอนนักศึกษาเองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของรายวิชากายวิภาคศาสตร์ นะฮะประยุกต์ ซึ่งก็ผมกับคณาจารย์ที่วิทยาลัยก็ได้ร่วมกันนะฮะปรับให้เป็นการสอนที่มีทั้งความรู้ภาคทฤษฎีแล้วก็ลงมือปฏิบัตินะฮะอันนั้นก็คือสิ่งที่ได้ลงไปทำแล้วตัวผมเองก็ ลงไปสอนอยู่ พอสมควรทีเดียวนะครับ ในหลักการสอนเนี่ยนะครับผมมีพื้นฐานคือผมค่อนข้างโชคดีนะครับที่เราเรียนอยู่ที่ศิริราช ครูบาอาจารย์เรานะครับนะก็เป็นครูแพทย์ต้นแบบแล้วถึงแม้ว่าเนื้อหาของการเรียนแพทย์กับการเรียน sport science จะต่างกันแต่ในกระบวนการเนี่ยเหมือนกันคือนักเรียนแพทย์ก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องพัฒนาทั้งความรู้และ ทักษะถึงแม้ว่าจะเป็นทักษะทางการแพทย์แต่ว่าเรื่องการเคลื่อนไหวมือไม้ก็จะเป็นเรื่องทางหัตถการทางการแพทย์แต่นี้เป็นเรื่องการเคลื่อนไหวทางการออกกำลังกายและกีฬาก็พอเอาความรู้และประสบการณ์ตรงนี้โยกเข้าไปที่วิทยาลัยได้นะครับแล้วก็มีพวก โซเชียลมีเดียนะฮะมีแอปพลิเคชันนะฮะทางเกี่ยวกับการออกกำลังกายกีฬาเนี่ยที่อยู่ใน commercial ก็มาช่วยแล้วตัวเด็กเองเนี่ยสมัยนี้เนี่ยก็มีอุปกรณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นมือถืออะไรพวกนี้ที่ประกอบกันนะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยผมยังเชื่อว่าเราต้องเชื่อมกับเด็กได้แล้วเด็กเด็กคนเป็นเด็กทางกีฬาการมีความท้าทายนิดหน่อยเนี่ยจะให้เด็กรู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นและอยู่กับบทเรียนได้อันนั้นคือสิ่งที่เอาไปใช้ผมมีความภูมิใจนะครับที่ได้ ศึกษาเราเรียนแล้วก็ได้ทำงานที่ศิริราชมีความภูมิใจที่ ได้มีโอกาสพบกับ ครูแพทย์ต้นแบบแล้วก็เป็นครูแพทย์ที่ยิ่งใหญ่หลายๆท่านด้วยกันซึ่งที่ศิริราชมีเป็นจำนวนมากในอดีตและในปัจจุบันและผมยังเชื่อว่า ครูแพทย์ในปัจจุบันของศิริราชเนี่ยเป็นครูแพทย์ที่มีศักยภาพสูงนะครับแล้วเราก็มีนักเรียนแพทย์ที่มีศักยภาพสูงด้วยนั้นผมคิดว่า เรามีโอกาสที่จะทำผลงานออกมาให้ได้ดีนะครับซึ่งมีผลกระทบต่อสังคมและประเทศชาติผมมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ